อิสรภาพนั้นไม่สามารถหยิบยื่นให้กันได้ หากอยากจะได้มันก็ต้องไขว่คว้าหาเอาเอง สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกเช่นเคยกับช่อง Movie4U วันนี้เรามาต่อกันที่ซีรีส์ Game of Thrones ซีซั่น4ใน EP ที่ 4 หากอยากจะรู้ว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง เรามาเริ่มเข้าสู่เนื้อหากันเลยครับ เรื่องราวเปิดมาที่เกรเวิร์มกับมิสซันเดย์ ตอนนี้มิสซันเดย์กำลังสอนเกรเวิร์มพูดภาษาอื่นอยู่ เพราะเป็นหัวหน้าทหารจะต้องเรียนรู้เอาไว้ ทั้งสองคุยกันถึงบ้านเกิดของพวกเขา เกรเวิร์มก็บอกไปว่าข้าถูกจับมาจากเกาะซัมเมอร์ไอโอ ส่วนมิสซันเดย์ก็ตอบไปว่าข้ามาจากเกาะนาร์ที่มีหาดทรายขาวและทะเลสีคราม ถูกจับมาตั้งแต่ 5 ขวบ และข้าก็ฝันเอาไว้สักวันหนึ่งข้าจะได้กลับไปที่เกาะนั้น ทั้งสองต่างเข้าใจซึ่งกันและกัน และแล้วตอนนั้นแม่มังกรก็เข้ามาและถามไปว่า วันนี้เรียนเป็นยังไงบ้างราบรื่นดีไหม เกรเวิร์มก็ตอบไปว่าดีมากเลย เพราะมีครูดีอย่างมิสซันเดย์ แม่มังกรดีใจมากที่เห็นทั้งสองเข้ากันได้ดี เธอบอกไปว่าวันนี้พอแค่นี้ก่อนถึงเวลาแล้ว เกรเวิร์มที่ได้ยินแบบนั้นก็ออกไปทันที เขาพาทหารของเขากลุ่มหนึ่ง ปลอมตัวเป็นทาสเข้าไปในเมืองเมอริน พวกเขานำบางอย่างติดตัวไปด้วย ส่วนทาสในเมืองเมอรินตอนนี้พวกเขาก็กำลังหารือกัน เกี่ยวกับการมาของแม่มังกร หนึ่งในนั้นก็พูดขึ้นว่า พวกเราได้ยินที่นางพูดแล้ว นางมาที่นี่เพื่อปลดปล่อยเรา นางจะปกป้องเรา นางเอาชนะนายทาสมาแล้วถึง2 ครั้ง เราจะต้องลุกขึ้นสู้ พวกเจ้าอยากจะถูกล่ามโซ่ไปตลอดชีวิตหรือยังไง แต่ก็ยังมีหลายคนที่ไม่กล้าสู้ เขาบอกไปว่าข้ายังไม่อยากจะตาย พวกนายทาสแข็งแกร่งเกินไป เราก็เห็นว่าพวกเขาทำอะไรกับพวกเด็กๆ พวกเขาจับเด็กตรึงกางเขน หากพวกเราลุกฮือชะตากรรมก็คงไม่ต่างกัน อีกอย่างข้าเคยเห็นคนลุกต่อต้านมาแล้ว2 ครั้ง ผลก็คือนายทาสชนะ ส่วนคนที่ต่อต้านก็ถูกฆ่า ข้ายังอยากจะมีชีวิตอยู่ ขณะที่พวกเขาคุยกัน เกรเวิร์มกับพวกก็เข้ามา เขาบอกกับทาสเหล่านั้นว่าข้ามีชื่อว่าเกรเวิร์ม เป็นอดีตทาสของเมืองแอสตาปอร์ ข้าถูกจับมาตั้งแต่เด็กเพื่อฝึกเป็นนักรบผู้ไร้มนทิน แต่บัดนี้ข้าสู้ให้กับเดนาริสมารดาแห่งมังกรอย่างเป็นไทย และข้าอยากจะบอกกับพวกเจ้าเอาไว้ตรงนี้ ว่าการมีอิสรภาพเพียงวันเดียว ดีกว่าการถูกล่ามโซ่ตรวนไปตลอดชีวิต หนึ่งในทาสก็ตอบกลับมาว่าเจ้าเป็นผู้ไร้มนทินนี่ เจ้าสู้เป็นก่อนที่จะเดินได้ด้วยซ้ำ แต่ทว่าพวกเรานั้นไม่ใช่ทหาร ไม่เคยฝึกมาก่อน แถมยังไม่มีอาวุธ เมื่อเกรเวิร์มได้ยินแบบนั้นเขาก็เอาของที่เขานำมามอบให้กับพวกทาส มันคืออาวุธจำนวนมาก แถมเขายังพูดอีกว่า เมืองนี้มีทาสมากกว่านายทาสถึง3 เท่า ไม่มีใครมอบอิสรภาพให้พวกเจ้าได้พี่น้อง ถ้าอยากได้ก็ต้องฉวยมาเอง ตอนนี้พวกทาสมีกำลังใจจะลุกขึ้นต่อต้านแล้ว พวกเขาแจกจ่ายอาวุธให้กัน ในเช้าตรู่ของวันต่อมานายทาสคนหนึ่งก็ได้พาทหารออกมาจากบ้าน และก็ได้เห็นข้อความเขียนเอาไว้บนกำแพงว่าฆ่าพวกนายทาสฝั่งนายทาสที่เห็นแบบนั้นก็ไม่พอใจมาก และแล้วเขาก็ได้เห็นธงของแม่มังกรแขวนอยู่บนยอดพีระมิดของเมือง เขาตกใจมาก จากนั้นก็มีเหล่าทาสวิ่งกรูเข้ามาจัดการเขา ไม่นานนักเมืองก็ถูกยึด พวกทาสต่างพากันถอดโซ่ตรวนออก และต้อนรับแม่มังกรด้วยความดีใจ แม่มังกรเดินเข้าไปในเมืองเมอริน ในขณะที่เหล่านายทาสถูกจับเป็นเชลยไว้จำนวนมาก เธอมองไปที่นายทาสเหล่านั้นและถามเซอร์จอร่าไปว่า บอกข้าหน่อยซิระหว่างทางที่เรามา มีเด็กถูกตรึงกางเขนไว้กี่คน ซึ่งเซอร์จอร่าก็บอกไปว่า 163 คน เมื่อเธอรู้แบบนั้นก็หันมาสั่งเกรเวิร์มให้จัดการพวกนายทาสทันที แต่เซอร์บาริสตันก็บอกไปว่า ตอนนี้เมืองนี้เป็นของท่านแล้ว คนพวกนี้เป็นประชาชนของท่าน ถ้าท่านตัดสินพวกเขาด้วยความเมตตาอาจจะดีกว่านะ แต่แม่มังกรก็ตอบไปว่าข้าตัดสินความอยุติธรรมด้วยความยุติธรรม และก็ยังสั่งเกรเวิร์มเดินหน้าต่อ พวกทหารได้จับนายทาสตรึงไว้กับไม้ แล้วใช้ตะปูตอกไปที่มือของพวกมัน เหล่านายทาสต่างกรีดร้องทุรนทุรายด้วยความเจ็บปวด ส่วนฝั่งอดีตทาสก็มองดูอย่างสะใจ นายทาสจำนวนมากถูกตรึงกางเขน ตามเสาหลักทางขึ้นเมืองที่พวกเขาได้สร้างเอาไว้ให้กับพวกทาส แม่มังกรที่ยืนอยู่บนยอดพีระมิดก็มองดูอย่างสะใจ ที่ได้เอาคืนพวกนายทาสที่ทำกับเด็ก 163 คนที่เธอได้เจอระหว่างทาง ตัดภาพมาที่เจมี่กับบรอนที่ฝึกดาบกันอยู่ริมทะเล ตอนนี้เจมี่สามารถใช้มือซ้ายได้คล่องขึ้น และรับการโจมตีของบรอนได้หลายครั้ง เขายิ้มดีใจที่ทำได้ แต่บรอนก็ดึงมือปลอมของเขาออกมา แล้วซัดไปที่หน้าของเจมี่จนหน้าหงาย เจมี่ที่โดนแบบนั้นก็ไม่พอใจและพูดไปว่า เจ้าเล่นสกปรกนี่ไม่แฟร์เลย น่าภูมิใจมากสินะที่เอาชนะคนพิการได้ แต่บรอนก็ตอบไปว่าข้าสู้เพื่อให้ชนะไม่ได้สู้เพื่อให้มีเกียรติ เจมี่ก็พอเพียงแค่นี้ และเขาก็ถามบรอนไปว่าเจ้าคิดว่าทีเรียนเป็นคนฆ่าจอฟฟรีย์จริงไหม บรอนก็ตอบไปว่าไม่มีทาง ถึงแม้ว่าเขาจะเกลียดเด็กนั่นขนาดไหน แต่การวางยาไม่ใช่แนวของเขา แล้วท่านมาถามข้าทำไม แสดงว่าท่านยังไม่ได้ไปพบเขาใช่ไหม เจมี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกไปว่ามันซับซ้อนข้ายังไม่ได้ไปหาเขา ฝั่งบรอนที่ได้ยินแบบนั้นจึงถามเจมี่ไปว่า ท่านรู้ไหมว่าเพราะอะไรข้ากับทีเรียนถึงรู้จักกัน ก็เพราะว่าข้าสู้แทนเขาตอนที่ไลซ่าเอริน สั่งตัดสินด้วยการต่อสู้ รู้ไหมเขาพูดชื่อท่านเป็นคนแรก เพราะเขารู้ว่าพี่ชายของเขาจะต้องรีบไปช่วยเขาอย่างแน่นอน แต่เป็นเพราะว่าวันนั้นไลซ่าสั่งให้ประลองวันนั้นเลย ถึงท่านไปก็คงไม่ทันข้าจึงได้สู้แทนเขา ตอนนี้น้องชายของท่านต้องการท่าน จะลุกขึ้นสู้เพื่อเขาได้หรือยัง เจมี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่มีคำตอบกลับใดๆ เขารีบตรงดิ่งไปหาทีเรียนทันที เขานั่งลงและพูดกับทีเรียนไปว่าข้าขอโทษด้วยที่มาช้า เจ้าได้ทำจริงไหม ฝั่งทีเรียนก็ตอบไปว่าสองพี่น้องผู้ปลงพระชน ท่านชอบไหมล่ะ ข้าชอบนะ ท่านคิดว่าข้าเป็นคนฆ่าลูกของท่านจริงๆนะหรอ เจมี่ก็ตอบไปว่าข้าไม่เชื่อแล้วเจ้าคิดว่าข้าจะฆ่าน้องชายตัวเองได้ลงคออย่างนั้นหรอ เขาจ้องไปที่ทีเรียนแล้วพูดไปว่าจะให้ข้าช่วยอะไร ทีเรียนที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปว่าช่วยปล่อยข้าออกไปทีสิ ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่มีอะไรให้ช่วยแล้ว เจ้าก็รู้อยู่ว่าการไต่สวนคือการเอาข้าขึ้นเขียง แถมคนตัดสินยังเป็นคนที่อยากจะให้ข้าตายหลายต่อหลายครั้ง และยังเป็นพ่อของข้าอีกด้วย ส่วนพี่สาวของข้าก็แทบไม่อยากจะให้ข้าขึ้นไต่สวน นางอยากจะสังหารข้าเพียงอย่างเดียว ยังไงข้าก็ไม่รอด เจมี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปว่า เจ้าก็รู้ว่าข้าเป็นผู้บัญชาการองครักษ์ เจ้าจะให้ข้าทำยังไง ข้ายามยัดเจ้าใส่เกวียนแล้วนำออกไปจากเมืองหลวงอย่างนั้นหรอ ถ้าข้าทำแบบนั้นข้าก็เป็นกบฏ แต่ทีเรียนก็ตอบไปว่า ถึงแม้จะมีนักฆ่านำหลักฐานมาใส่พานมอบให้ เซอร์ซี่ก็จะสั่งตัดหัวข้าอยู่ดี นางไม่ยอมจนกว่าหัวข้าจะถูกเสียบแน่ๆ เจมี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปว่า ไม่ใช่แค่เจ้าเพียงคนเดียวนะ นางยังประกาศแต่งตั้งยศอัศวินให้กับคนที่เจอซานซ่าอีกด้วย ทีเรียนที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปว่าซานซ่าไม่ใช่มือสังหารนางไม่ได้ทำหรอก และภาพก็ตัดมาที่ซานซ่าที่ล่องเรือไปกับลิตเติ้ลฟิงเกอร์ ตอนนั้นเธอก็ถามลิตเติ้ลฟิงเกอร์ไปว่าจะพาข้าไปไหน ลิตเติ้ลฟิงเกอร์ก็ตอบไปว่าข้ากำลังจะแต่งงานกับไลซ่าแอรินน้าของเจ้า ข้าจะพาเจ้าไปที่ปราสาทเอรี่ นางรอเจ้าอยู่ที่นั่น เจ้าจะปลอดภัย ฝั่งซานซ่าตอนนี้เธอเริ่มสงสัยว่าลิตเติ้ลฟิงเกอร์นั้นเป็นคนวางยาจอฟฟรีย์หรือไม่ เธอจึงถามไปตรงๆ และลิตเติ้ลฟิงเกอร์ก็ตอบกลับมาว่าข้าอยู่ที่เวลมาหลายอาทิตย์แล้ว ถ้าท่านคิดว่าข้าเป็นคนทำแล้วใครจะเป็นคนช่วยข้าวางแผนล่ะ สามีของท่านอย่างนั้นหรอ แต่ซานซ่าก็ตอบไปว่าไม่ใช่ทีเรียนอย่างแน่นอน ซึ่งลิตเติ้ลฟิงเกอร์ก็บอกไปว่าใช่แล้วสามีของท่านไม่เกี่ยวด้วย แต่ทว่าท่านต่างหากที่จะถูกสงสัย ท่านยังจำสร้อยคอของอัศวินขี้เมาที่ท่านเคยใส่ได้ไหม ตอนนี้เพชรมันหายไป1 เม็ดเพราะข้าทุบมันทิ้ง พอพวกนั้นมาเจอท่านจะกลายเป็นผู้ต้องสงสัยทันที ซานซ่าก็ไม่เข้าใจจึงถามไปว่าท่านจะทำไปเพื่ออะไรแลนนิสเตอร์ให้ท่านเป็นลอร์ดนะ แต่ฝั่งลิตเติ้ลฟิงเกอร์ก็บอกไปว่าคนที่ไร้แรงจูงใจจะไม่มีใครสงสัย และปั่นหัวศัตรูไปเรื่อยๆ ซานซ่าก็ยิ่งไม่เข้าใจไปใหญ่และถามไปอีกว่า หากท่านถูกจับท่านก็จะถูกประหารเหมือนกับพ่อของข้า ท่านจะบอกว่าที่ท่านทำไปเพื่อปั่นหัวคนเล่นไม่ได้ ท่านต้องการอะไรกันแน่ลิตเติ้ลฟิงเกอร์ก็เข้ามาจับไหล่ของเธอและพูดว่าข้าต้องการทุกๆสิ่งคบแลนนิสเตอร์เอาไว้ถือว่าไม่เสียหาย แต่ถ้าว่าใครจะไปไว้ใจคนอย่างจอฟฟรีย์ไม่เหมือนกับเพื่อนใหม่ของข้าเขาเป็นคนมีเหตุผล และสิ่งที่เกิดขึ้นกับจอฟฟรีย์เป็นสิ่งที่เพื่อนใหม่ของข้าปรารถนาอย่างยิ่ง การสนทนานี้ทำให้เรารู้ว่าลิตเติ้ลฟิงเกอร์นั้นเป็นคนวางยาจอฟฟรีย์แต่จะมีใครร่วมกับเขาบ้างนั้นเรายังไม่รู้ และภาพก็ตัดมาที่มาเจอรี่กับท่านหญิงโอเลนนาตอนนี้ท่านหญิงโอเลนนากำลังจะเดินทางกลับไฮการ์เดน เธอบอกกับมาเจอรี่ว่าถึงเวลาที่ข้าจะต้องไปแล้ว ที่นี่ไม่มีอะไรน่าสนใจ ว่าแต่เจ้าได้เจอกับทอมเมนแล้วหรือยัง มาเจอรี่ก็ตอบไปว่า พวกเขายอมให้ข้าพบแล้วหรอไม่มีใครบอกข้าเลย ฝั่งท่านหญิงโอเลนาที่ได้ยินแบบนั้นก็บอกเธอไปว่า เดิมทีข้าจะไม่ได้แต่งกับปู่ของเจ้าหรอกนะ ที่จริงเขาหมั้นกับพี่สาวของข้า แต่ทว่าพอข้าเจอหน้าเขา คืนนั้นข้าก็ใจลอยเดินเข้าผิดห้องเข้าไปในห้องของเขา เช้าวันต่อมาปู่ของเจ้าก็ไม่ยอมลงมาขอพี่สาวของข้าแต่งงาน ไม่ใช่ว่าเขาเดินไม่ไหว แต่เขาต้องการในสิ่งที่ข้ามอบให้กับเขาในคืนนั้นต่างหาก ข้าเก่งมากๆเลยนะจะบอกให้ แต่ทว่าเจ้ายิ่งเก่งกว่าข้าซะอีก แต่ต้องรีบลงมือ เซอร์ซี่อาจจะร้ายแต่เธอไม่ได้โง่ นางจะยุทอมเมนให้เกลียดเจ้าทุกเมื่อเมื่อมีโอกาส หากรอจนถึงวันแต่งงานอาจจะสายเกินไป โชคดีที่ตอนนี้ราชินีเอาแต่โศกเศร้ากับลูกที่จากไป และโทษว่าน้องชายเป็นคนทำทั้งๆที่เขาไม่ได้ทำเลย มาเจอรี่ที่ได้ยินแบบนั้นก็ตอบไปว่า บางทีเขาอาจจะทำจริง ๆ ก็ได้นะ ท่านไม่รู้หรอก ท่านหญิงโอเลน่าจึงบอกไปว่าข้ารู้ต่างหาก คิดหรอว่าข้าจะยอมให้เจ้าแต่งงานกับสัตว์ร้ายนั่น เมื่อมาเจอรี่ได้ยินแบบนั้นก็รู้ทันที ว่าเป็นฝีมือของท่านหญิงโอเลน่าเธอรีบบอกให้มาเจอรี่หยุดพูดเรื่องนี้ แล้วไปสนใจเรื่องทอมเมนแทนก็พอ ตอนนี้เรารู้แล้วว่าเพื่อนใหม่ของลิตเติ้ลฟิงเกอร์ก็คือท่านหญิงโอเลน่า ตัดภาพมาที่เดอะวอลตอนนี้จอห์นสโนว์กำลังสอนดาบให้กับอีกาที่เพิ่งมาใหม่ เขาบอกไปว่าพวกคนเถื่อนนั้นสู้ด้วยสองดาบ จึงต้องฝึกปลดอาวุธพวกมัน หลังจากที่เขาสาธิตให้ดูแล้ว เขาก็ให้อีกาคนใหม่มาลองสู้กันดู เด็กน้อยที่อีกริดสังหารพ่อของเขาก็ออกมา ซึ่งเขามีชื่อว่าฮอนลี่ แต่จอห์นก็ยังไม่ให้เขาสู้ ฮอนลี่บอกไปว่าข้ายิงธนูเก่งสุดในหมู่บ้านเลยนะ ข้าอยากจะฝึกสู้ แต่จอห์นก็ให้เขายืนดูไปก่อน แล้วให้คู่อื่นมาลองสู้กันดู แต่ทว่าอีกาใหม่คนหนึ่งก็ได้จัดการคู่ต่อสู้อย่างง่ายดาย เขาเก่งและว่องไว จอห์นที่เห็นแบบนั้นจึงรีบเข้ามาพูดกับเขาว่า ท่านสู้เป็นนี่น่าจะออมมือให้กับเขาหน่อยนะ ยังจำเขาคนนี้ได้ไหมครับ เขาคนนี้ก็คือล็อก ลูกน้องของรูสโบตัน คนที่ตัดมือเจมี่แลนนิสเตอร์นั่นเอง เขาปลอมตัวมาที่นี่ตามคำสั่งของรูสโบตัน เพื่อมาสืบดูว่าแบรนด์กับริคคอนมาอยู่กับจอห์นสโนว์ที่นี่ไหม ขณะที่ทั้งสองคุยกัน อาริเซอร์ก็มาต่อว่าจอห์นว่าเจ้ามาทำอะไรที่นี่ นี่มันไม่ใช่หน้าที่ของเจ้า เจ้ามีหน้าที่ล้างกระโถนไม่ใช่หรอ กลับไปทำหน้าที่ของเจ้าเดี๋ยวนี้ ฝั่งจอห์นที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่ค่อยพอใจนัก แต่เขาก็ต้องทำตามเพราะอาริเซอร์นั้นเป็นหัวหน้าที่นี่ หลังจากที่จอห์นไปอดีตหัวหน้าทหารชุดทอง ที่ทีเรียนไล่ให้มาอยู่ที่เดอะวอลก็พูดกับอาริเซอร์ไปว่า หมอนั่นเป็นที่ชื่นชอบของทุกคน ท่านบัญชาการตลอดไปไม่ได้ อีกหน่อยเมสเตอร์ชลาก็คงจะให้ทุกคนเลือก ท่านน่าจะคิดเรื่องยกพลไปที่บ้านของคลัสเตอร์อีกรอบนะ ให้พวกกบฏจัดการกับจอห์นสโนว์แทนท่าน ไม่งั้นท่านอาจจะได้รับคำสั่งของเขาไปชั่วชีวิต อาลีเซอร์ที่ได้ยินแบบนั้นก็ไม่ตอบอะไร ส่วนทางล็อกก็เข้ามาแนะนำตัวกับจอห์นเพื่อตีสนิท เพื่อที่จะหาข้อมูลของแบรนด์กับริคคอน ตัดภาพกลับมาที่ King's Landing เซอร์ซี่ได้เรียกเจมี่มาหา เธอพูดขึ้นว่าทำไมถึงมีองครักษ์เฝ้าหน้าห้องทอมเมนแค่คนเดียว เขาเป็นถึงว่าที่กษัตริย์นะ แต่เจมี่ก็ตอบไปว่าเจ้าไม่ต้องเป็นห่วงเขาหรอกพวกเราดูแลอยู่ แต่เซอร์ซี่ก็ยังไม่ไว้ใจ เธอบอกไปว่าดูแลอย่างที่ดูแลจอฟฟรีย์นะหรอ ข้าข้องใจนักว่าทำไมแคทเธอรีนสตาร์กถึงปล่อยเจ้าออกมา ทั้งๆที่เจ้าเป็นเชลยของนาง เจ้าได้สาบานตนจะภักดีต่อนางไหม เจมี่ก็ตอบไปว่าข้าสาบานต่อเทพทั้งเจ็ดว่าจะพาลูกของนางกลับไปหาหากยังมีชีวิตอยู่ แต่ทว่าเธอตายไปแล้ว เซอร์ซี่ก็ยังถามต่อไปอีกว่า แล้วเจ้าภักดีกับนางไหม หากข้าส่งเจ้าไปตามล่าซานซ่า และเอาหัวของมันกลับมาเจ้าจะทำไหม ข้ารู้ว่าเจ้าไปหาทีเรียนมา เจ้าสัตว์ร้ายที่ฆ่าลูกของเรา เจมี่ก็ไม่ได้ปฏิเสธ เขาบอกว่าข้าต้องไปพบเขา ข้าต้องรู้ด้วยตนเอง เขาไม่ได้เป็นคนทำนะเซอร์ซี่ แต่ฝั่งเซอร์ซี่ก็ไม่ยอมรับ เธอพูดไปว่าเจ้าก็สงสารมันทุกที น้องชายผู้น่าสงสาร ถูกโลกรังแก พ่อกับพี่สาวก็ชิงชัง มีเพียงเจ้าที่คอยเป็นห่วงเขา จงให้ทหาร4คนไปเฝ้าหน้าห้องทอมเมนทั้งวันทั้งคืน มีแค่นี้แหละเจ้าไปได้แล้ว ฝั่งเจมี่ก็ไม่ตอบกลับใดๆ และภาพก็ตัดมาที่ทอมเมนที่นอนอยู่ในห้องคนเดียว เขานอนไม่หลับ อยู่ๆก็มีใครบางคนเข้ามา ซึ่งก็คือมาเจอรี่นั่นเอง ทอมเมนที่เห็นแบบนั้นก็ถามไปว่าเจ้าเข้ามาได้ยังไง ถ้าแม่รู้เรื่องคงไม่ดีแน่ๆ แต่มาเจอรี่ก็ตอบไปว่าท่านก็อย่าให้นางรู้สิ ท่านรู้ไหมว่าเรากำลังจะได้แต่งงานกัน บางคู่แทบไม่ได้เจอหน้ากันเลยจนกระทั่งวันแต่งงาน ข้าว่าก่อนที่เราจะไปถึงขั้นนั้น เรามาทำความรู้จักกันก่อนดีไหม นี่คือความลับของเราอย่าบอกใครเด็ดขาด ทอมเมนก็รับปาก เพราะเขาเป็นคนที่อ่อนโยนและนิสัยดี แถมยังเป็นทาสแมวอีกด้วย เขามีแมวตัวหนึ่งชื่อว่าเซอร์พาว เขาบอกกับมาเจอรี่ว่าจอฟฟรีย์เกลียดมันมาก เขาขู่จะถลกหนังมันอยู่ประจำ มาเจอรี่ก็แสดงความเห็นอกเห็นใจทอมเมน และพยายามอ่อยให้ทอมเมนตื่นเต้น จากนั้นเธอก็จะขอตัวกลับ และบอกว่าเธอจะมาหาใหม่ เธอสั่งให้ทอมเมนไม่ให้บอกเรื่องนี้กับใคร ซึ่งทอมเมนที่ไม่ทันคนก็รับปากตามนั้น มาเจอรี่จูบไปที่หน้าผากของเขาและออกจากห้องไปส่วนทางเจมี่เขาได้นำดาบวารีเลียนที่พ่อของเขาให้มามอบให้แก่บรีแอน เพราะเซอร์ซี่ต้องการจะฆ่าซานซ่า เจมี่จึงให้บรีแอนที่สาบานตนรับใช้แคทเธอรีนออกไปปกป้องซานซ่า เขาบอกไปว่าดาบนี้หลอมมาจากดาบของเนดสตาร์ก เจ้าคู่ควรที่จะใช้มันปกป้องซานซ่า บรีแอนก็รับดาบนั้นไว้ แถมเจมี่ยังมอบเกราะให้กับเธออีก บรีแอนที่ได้ของเหล่านี้มาเธอก็บอกเจมี่ไปว่าข้าจะหาตัวซานซ่าให้เจอเพื่อแคทเธอรีนสตาร์กและเพื่อท่านด้วย และเธอก็เตรียมตัวจะออกเดินทาง แถมเจมี่ยังให้พอทริกไปเป็นคนรับใช้ให้เธออีกด้วย ตอนแรกบรีแอนก็ไม่เอาเธอบอกว่าเธอไม่ต้องการ แต่เจมี่ก็บอกไปว่าพอทริกนั้นไม่ปลอดภัยที่นี่ ยังไงเขาก็จะต้องไปกับเจ้า ส่วนบรอนก็เอาขวานออกมาให้และบอกว่านี่คือของขวัญจากทีเรียน ขวานของเขาที่ใช้สู้ในศึกแบล็กบอเทอร์ พอทริกก็ดีใจมาก เขารีบเอาขวานนั้นแล้วไปเตรียมมาให้กับบรีแอนทันที ส่วนเจมี่ก็เข้ามาถามบรีแอนไปว่าดาบดีต้องมีชื่อเจ้าคิดออกหรือยัง บรีแอนก็ตอบไปว่า มันชื่อ Oathkeeper ที่แปลว่าผู้รักษาสัจจะ เจมี่ก็ดีใจด้วย ทั้งสองอำลากันตรงนั้น และบรีแอนกับพอทริกก็เดินทางออกไปจากเมืองหลวง เพื่อมุ่งหน้าตามหาซานซ่าต่อไป ตัดกลับมาที่เดอะวอลตอนนี้แซมเป็นห่วงกิลลี่มาก เพราะเพิ่งรู้ว่าพวกคนเถื่อนโจมตีทางทิศใต้ อีกไม่นานก็คงจะมาถึงในเมืองตัวตุน เขาอยากจะไปพากิลลี่กลับมา แต่จอห์นก็ห้ามเขาไว้ เพราะถ้าหากไปโดยที่ไม่ได้รับอนุญาต ก็เท่ากับว่าหนีหน้าที่ แถมจอห์นตอนนี้ก็เป็นห่วงแบรนด์เช่นกัน ที่เขารู้ว่าแบรนด์กับพรรคพวกออกไปนอกเดอะวอลเขาอยากจะรู้ว่าแบรนด์จะไปไหน เพราะเขารู้ว่าพวกคนเถื่อนนั้นไปเข้ากับแมนสเรเดอร์หมดแล้ว และเขาเป็นกังวลกลัวแบรนด์ถูกพวกกบฏที่บ้านของคลัสเตอร์จับไป เขาก็อยากจะออกไปนอกเดอะวอลมาก ในขณะที่ทั้งสองคุยกัน ล็อกก็ได้มายินเข้า เขาก็รู้ว่าแบรนด์นั้นออกไปนอกเดอะวอลและเขาก็เข้ามาบอกกับจอห์นว่าอาลีเซอร์นั้นต้องการจะพบจอห์น จอห์นจึงรีบไปหาทันที เมื่อมาถึงอาริเซอร์ก็บอกไปว่าข้ามาคิดดูเรื่องที่จะออกไปจัดการกับพวกกบฏที่บ้านของคลัสเตอร์แล้วข้าอนุมัติให้เจ้าไป แต่จะไม่สั่งให้ใครไปด้วยเด็ดขาด ต้องอาสาไปเท่านั้น เมื่อจอห์นได้ยินแบบนั้นแล้วเขาก็หันกลับมาพูดกับทุกคนว่า พี่น้องทั้งหลายข้าจะไปที่บ้านของคลัสเตอร์เพื่อปราบพวกกบฏข้าขออาสาสมัครร่วมเดินทาง ระยะทางที่กันดาร60 ไมล์และอาจจะมีพวกคนเถื่อนรอเราอยู่ แต่ถึงอย่างนั้นเราก็ต้องไป ความอยู่รอดของเราขึ้นอยู่กับว่า เราจะปราบพวกกบฏได้ก่อนที่คนเถื่อนจะมาถึงไหม ถ้าไนท์วอชเป็นพี่น้องกันจริง ท่านผบ.มอมอนก็เป็นเหมือนพ่อเรา แต่ถูกคนตัวเองทรยศแทงข้างหลัง เขาควรได้รับสิ่งที่ดีกว่านี้ เราจะทวงความยุติธรรมมาให้กับเขา ใครจะไปกับข้าบ้าง เมื่อจอห์นพูดจบทุกคนต่างก็เงียบไม่มีใครยกมือสักคน อาลิเซอร์ที่เห็นแบบนั้นก็แอบยิ้มดีใจ และแล้วเพื่อนของจอห์นสองคนที่เพิ่งหนีกลับมาได้ ก็ลุกขึ้นพร้อมที่จะไปกับจอห์น จากนั้นก็มีอีกหลายคนพร้อมที่จะตามจอห์นไปทำให้อาริเซอร์หัวเสียไม่น้อย ที่มีคนภักดีต่อจอห์นจำนวนมาก ส่วนล็อกที่อยากจะไปตามหาแบรนด์กับริคคอนก็ขอไปด้วย แต่จอห์นก็สั่งห้ามเขาเพราะเพิ่งมาใหม่ ยังไม่ได้กล่าวคำปฏิญาณ ล็อกจึงบอกไปว่างั้นก็ให้ข้าปฏิญาณเถอะ ถ้าจะไปสู้ก็ต้องพาคนที่สู้เป็นไปด้วย ซึ่งอาริเซอร์ก็อนุญาต ตัดภาพมาที่บ้านของคลัสเตอร์ที่พวกกบฏอาศัยอยู่ พวกมันดื่มไวน์และข่มขืนเมียของคลัสเตอร์ทั้งวัน หัวหน้าของพวกมันก็เอากะโหลกของท่านผบ.มอมอนมาทำเป็นแก้วไวน์แล้วดื่มอย่างสะใจ จากนั้นเขาก็หันมาพูดกับลาสคนที่แทงท่านผบ.ทางด้านหลังว่าไอ้ขี้ขลาด แกรู้ไหมว่าข้าเป็นใคร ข้าเคยเป็นนักฆ่ามาก่อน หากใครจ้างข้าคนคนนั้นก็จะไม่ได้เห็นแสงตะวันอีก ข้าไม่เคยทำงานพลาด ข้าสู้ไม่เคยแพ้มาตั้งแต่9 ขวบ ข้ากำลังจะได้สังหารมอมอนอยู่แล้ว แต่เจ้ากลับมาแทงเขาทางด้านหลัง เอาเนื้อนี้ไปให้เจ้าสัตว์ข้างนอกนั่นเดี๋ยวนี้ และแล้วเมียของคลัสเตอร์ก็คลอดลูกชายอีกคน หญิงคนหนึ่งอุ้มเข้ามาและบอกว่านี่คือลูกชายคนสุดท้ายของคลัสเตอร์ เราต้องนำเขาไปบูชาทวยเทพในป่า เมื่อหัวหน้ากบฏได้ยินแบบนั้นก็พูดขึ้นว่าคลัสเตอร์เอาเด็กผู้ชายไปบูชาไวท์วอล์กเกอร์อย่างนั้นหรอ ก็ได้ถ้าเป็นแบบนั้นก็ให้ไวท์วอล์กเกอร์ไปก็แล้วกัน เขาอุ้มเด็กคนนั้นยื่นให้ลาสพร้อมกับบอกว่าเจ้ากำลังจะไปทางนั้นพอดีใช่ไหม ลาสก็ไม่กล้าขัดคำสั่ง จึงต้องเอาตัวเด็กนั้นออกไป เขาอุ้มทารกน้อยเข้าไปในป่าห่างจากบ้านพอสมควร แล้ววางทารกไว้ที่พื้น จากนั้นเขาก็กลับมาหาโกสหมาป่าของจอนที่ถูกขังอยู่ เขาเทน้ำลงพื้นและพูดกับโกสว่าเจ้าหมาตาแดงอยากกินน้ำใช่ไหมล่ะ นี่ไงออกมากินสิ ฝั่งโกสที่เห็นแบบนั้นก็โกรธมาก มันคำรามใส่จนลาสตกใจจนล้มลงไป จากนั้นไม่นานลมก็พัดแรงขึ้น พวกอีกาพากันส่งเสียงร้องจนน่าตกใจ จู่ๆน้ำที่เขาเทลงพื้นก็กลายเป็นน้ำแข็งทันทีทำให้ลาสรู้ว่า White Walker กำลังมา เขาจึงรีบวิ่งหนีไปจากตรงนั้น ตัดภาพมาที่แบรนด์กับพรรคพวก ตอนนี้พวกเขาก็ได้ยินเสียงเด็กร้อง นั่นก็หมายความว่าพวกเขาอยู่ไม่ไกลจากบ้านของคลัสเตอร์นัก แบรนด์รีบย้ายจิตเข้าไปในซัมเมอร์เพื่อไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น ซัมเมอร์ก็รีบวิ่งตามเสียงทารกไป และไปเจอกับโกสที่ถูกขังอยู่ พอซัมเมอร์เข้าไปใกล้ก็ไปโดนกับดักเข้าทำให้แบรนด์รีบถอดจิตกลับมา ทุกคนต่างเข้ามาถามเขาว่ามันเกิดอะไรขึ้น แบรนด์ก็ได้บอกไปว่าข้าเห็นโกสหมาป่าของพี่ข้าเขาอาจจะอยู่ที่นั่นด้วย แต่ทว่าซัมเมอร์นั้นโดนกับดักและบาดเจ็บ เราต้องไปช่วยมัน ซึ่งโจเจนริสตอนนี้สีหน้าของเขาก็ไม่ค่อยดีนัก เช้าวันต่อมาพวกเขาก็ออกตามหาซัมเมอร์จนมาเจอกับบ้านของคลาสเตอร์ และเห็นพวกกบฏหลายคน แบรนด์ก็พูดกับทุกคนว่าพวกนั้นเป็น Night's Watch บางทีจอนอาจอยู่ที่นั่น แต่มิล่าก็พูดขึ้นว่าถ้าพี่ของเจ้าอยู่แล้วทำไมจะต้องขังเจ้าโกสเอาไว้ด้วย ทันใดนั้นพวกเขาก็ได้เห็นพวกกบฏทำกับเมียของคลาสเตอร์ พวกเขาก็รู้ทันทีว่าพวกนี้ไม่ใช่ Night's Watch อีกต่อไปแล้ว มีล่ารีบบอกทุกคนให้ไปจากที่นี่ แต่แบรนด์ก็ไม่ยอมไปถ้าหากไม่มีซัมเมอร์ไปด้วย มิล่าจึงสั่งให้ทุกคนรอที่นี่ เธอจะเป็นคนออกไปหาซัมเมอร์เอง แต่เธอก็ยังไม่ทันได้ไปไหน พวกกบฏก็เข้ามาจับพวกเขาได้ซะก่อน และพาตัวไปหาหัวหน้าของพวกมัน ฝั่งหัวหน้ากบฏที่เห็นแบรนด์ใส่เสื้อหนังชั้นดี ก็รู้ว่าแบรนด์กับพวกไม่ใช่พวกคนเถื่อน เขาจึงขู่เค้นถามความจริง แต่พวกแบรนด์ก็ไม่บอกข้อมูลใด ๆ ทั้งสิ้น หัวหน้ากบฏตบแบรนด์จนเลือดออกแล้วพูดว่า สงสัยพวกเจ้าคงไม่เคยถูกทรมานสินะ พวกเจ้ารู้ไหมเป็นเรื่องดีที่จับตัวชนชั้นสูงได้ แต่ถ้าว่าพวกเจ้ามีกันถึง3คนข้าทิ้งสักคนคงไม่เป็นอะไรมั้ง หลังเขาพูดจบโจเจนริสที่อาการไม่ดีตั้งแต่เมื่อคืน ก็นอนชักน้ำลายฟูมปาก มิล่าจึงจะรีบเข้าไปช่วย แต่หัวหน้ากบฏก็ไม่ยอมให้เธอไปช่วย มิล่าอ้อนวอนขอให้เธอได้ช่วย ไม่งั้นโจเจนริสอาจจะตายได้ แบรนด์ที่เห็นแบบนั้นก็จำเป็นจะต้องช่วยชีวิตโจเจนริสเอาไว้ก่อน เขาจึงรีบตะโกนบอกไปว่าข้าคือแบรนดอนสตาร์คแห่งวินเทอร์เฟล เมื่อพวกกบฏได้ยินแบบนั้นต่างก็อึ้งไปเลยทันที และปล่อยมิล่าไปช่วยน้องชายของเธอ ลาสที่ได้ยินแบบนั้นก็อุทานขึ้นมาทันทีว่าเจ้าคือน้องของจอห์นสโนว์ใช่ไหม ส่วนหัวหน้ากบฏก็บอกไปว่าข้านึกว่าวันนี้จะน่าเบื่อซะอีก แต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้ว และภาพก็ตัดมาที่ไวท์วอล์กเกอร์ตนหนึ่ง มันอุ้มทารกน้อยขี่ม้าไปที่ไหนสักแห่ง มันเดินทางทั้งวันจนมืดค่ำ ในที่สุดมันก็มาถึงจุดหมายปลายทาง ไวท์วอล์กเกอร์ตนนั้นได้นำเด็กไปวางไว้บนแท่นน้ำแข็ง ไม่นานนักอีกตนหนึ่งก็เดินเข้ามา ซึ่งตนนี้ไม่เหมือนกับไวท์วอล์กเกอร์ตนอื่นๆ มันเอานิ้วจิ้มไปที่หน้าของทารกน้อย และตาของทารกน้อยก็กลายเป็นสีฟ้าทันที นั่นหมายความว่าปีศาจตนนี้คือหัวหน้าและผู้ควบคุมไวท์วอล์กเกอร์ทั้งปวง มันมีชื่อว่าไนท์คิง เจ้าแห่งการปลุกซากศพให้เดินได้ และเรื่องราวก็จบลง EP นี้ทำให้เราเห็นว่าไนท์คิงก็ยังคงเพิ่มประชากรของมันอย่างต่อเนื่อง ซึ่งเราก็ยังไม่รู้จำนวนของพวกมันที่แท้จริง ว่ามีเยอะขนาดไหน เพราะแต่ละตัวนั้นแข็งแกร่งมาก แต่เชื่อว่าใน EP ต่อๆไป เราคงจะรู้เรื่องราวของพวกมันมากขึ้นสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ใน EP ต่อไป